สวัสดีค่ะทุกคน คลิปต่อไปเราจะพาทุกคนไปเกเรอินะ นี่ด้วยรถคันนี้
เล่นกุญแจไว้นะห้องครับ
ฝนก็ตก คนก็จะนั่งข้างหลัง เอากระเป๋าไว้ในรถนะคะ
เก็บไว้ได้
วันนี้เราพักที่เมยมาง
เก็บไว้หน้าห้องก็ได้
นี่ค่ะแก๊งของเรานะ เดี๋ยวเราจะไปต่อขึ้นท้ายรถแล้วก็ไปต่อ เราไปต่อที่เกเรอินะคะ
โหดกว่า ไอ้
เกเรฮิ
คนนี้โหดกว่า
เกเรอิ
โหดกว่าเราอีก
เกเรฮิ เกเรฮิ เกเรอิ
พี่นะพูดดูถูกนะ
เกเรฮิ
อีซันเหรอ
พูดถูกแล้ว เกเรฮินะคะ ต่อเกเรฮิ
เกเลฮิ
เกเรฮิ เลี้ยวขวา
ครับที่หมู่บ้านเดโคชวา
เดโคทวา หมู่บ้านเดโคทวา
ปักหมุดก็ไม่เจอว่า จี พี เอส
เออ ไม่มี จี พี เอส จี พี เอส จับไม่ได้
ที่พักที่พักชื่ออะไรรีสอร์ทถามก่อน
เกเรฮิอ่า อ๋อเมยมังอ๋อที่เมยอะเหรอ ขึ้นแล้ว
นะครับบันไดเยอะครับนะครับบันได
ว้าว ดูด้านนี้
เมื่อวานไง แต่ไม่เป็นไรหนู เราเป็นคน
โอ้โหเส้นทาง
ใช่
รอบยาว
เกเลฮิค่ะ เกเลฮิ
เกเลยที่จะเป็นบ้านแบบบ้านแบบ
จับให้ดีนะเพื่อนๆ เบื้องหลังคือคือเฉียดยาบ้ามา
เออ
จะถึงแล้วลงเนินนี่ก็ถึงละ
ลงเนินเลยก็ถึง
เห็นไหมนะครับบันไดตรงเนี้ยเกเรหีเลย
เหรอ อ๋อ ถ้าเกิดมาไม่ใช่หน้าฝนก็น่าจะโอเคอยู่
มันไม่มีอะไรไง
ก็ไม่สวยเขา
อ๋อเหรอ
จะมาทำอะไรล่ะ
เปิดหน้าฝน
อ๋อเหรอ อ๋อเขาเปิดหน้าฝนเหรอ
ใช่
พอเขาเกี่ยวข้าวแล้วก็ไม่สวยแล้ว
เหรอ ก็มานี่แหละ เกี่ยวข้าวนี่แหละก็ได้
โอ้ย เขาไม่เกี่ยวไม่มีหมอกแล้ว
เปิด เปิดถึงธันวาไม่มีใช่ไหมพูดถึง
มกรากุมภาก็มี แต่คนนั้นก็เขาก็ไม่สุดมันก็ไม่สวยมารับความหนาวเฉย
เออใช่
หน้าในตอนนี้คือพีคแล้วตอนนี้สวยสุดแล้วเดี๋ยวหลังจากนี้ก็ไม่มีหมอกแล้ว
หน้าหนาวไม่มีหมอกเหรอ
ไม่คือความเขียวของเนี่ย
ไม่เขียวอะค่ะแล้วหมอกมันก็เป็นหมอกฟุ้งอะมันไม่เป็นหมอกแบบนี้
หน้าเนี่ย นี่มันไรนี่นะครับบันไดเขากำลังทำอยู่เนี่ยของเกเลฮิ
โอเค เออ
ถึงหมู่บ้านละ ยาวดี นี่ไงนะครับบันได ตอนนั้นผมเดินจากหมู่บ้านมาถ่ายรูปตรงเนี้ย
ว้า
ตรงข้างบันไดเนี่ย
ว ว้าวเขาดำนาหมดแล้วอ่ะ
บ้านที่เราพักที่นู่นบ้านนู่นเห็นไหมอยู่บนนั้นน่ะ
อ๋อโน่นเหรอสูงสุดโน่นเหรอ
นู่นน่ะครับ นู่นนะครับสามหลังอ่ะ
อืม
ใช่เนี่ย
ติดเขานะ
ใช่ครับที่แล้วซ้ายมือเป็นลำธารน้ำใส
ว้าว โดด ว้าว
นี่ไงเห็นลำธารแล้ว
นี่ไงลำธารน้ำใสไปแช่น้ำไอ้บุ๋มแช่น้ำต่อ
ไปกินไม่กิน
ระวังไผ่นะฝั่งโน้นไผ่นะคะ
ไข่เจียว
อ๋อมันแค่แบบว่ามีผักเยอะ
ปลาทูทอดระวังไผ่พี่หมอระวังใบไม้
ครับ
สมัยก่อนทางจะเป็นแบบนี้เละ
ว้าวสวยจังเลยเกลีของเรา
ของเราเชียวนะ ว้าว
ถึงแล้วถึงบ้าน
ถ้าสมมติว่ามีคนตามหมื่นขึ้นใหม่ ปีหน้า
ไม่คือยังไม่ลงอ่ะ ไม่ คือลืมไม่ได้ลง
อ๋อไม่ลงเหรอ
ลืม
มาดูอีกทีหนึ่ง ข้อมูลไม่อัปเดตแล้วไปไป
แล้วก็บอกว่าเมมเต็มแต่คือไม่ได้ลงอะลืมแล้วก็ลบออกเขา
ลืมเขาเขานั่นแล้วไงเขา
ว้า ว
บ้านเขาอัปส่งอัปเดตไปหมดแล้วไง
เออไอ้แค่ไปซื้อมาลงอ่ะไม่ได้
หน้าเราคนตามไปเท่าไหร่พี่
คนเลยคนก็เลยลืม
คนตามเป็นล้าน
คนตามเป็นล้านคนดูเป็นร้อย
เออสวยมาก เพื่อเพื่อเพื่อสองคน
เออ เขามีกี่หลังคาเรือนเนี่ย
เว้ย
กี่หลังคาเรือนคะ
เรา เราไม่ใช่พหูสูตรอะ
สามโนสามโนครัว
จะหาจะหาพ่อหลวงกันไหมที่มาลายหาพ่อ
พลังงานแสงอาทิตย์
เนาะ
หลวงกันไหม
ไปถามด้วยพ่อหลวงมีประชากรเท่าไหร่
เนี่ยรถของเกเลฮีป่ะ
นี่คือหมู่บ้านเกเลฮิ
ไม่ใส่สลบมันไหม
ทราย
ว้าว ทางโน้น
ที่เนี่ยใช้ฟืนร้อยเปอร์เซ็นต์ครับไม่มีเขาต้อง เขาไม่มีเตาแก๊สเขาเขา เขาไม่มีถ่านใช้ฟืนคนก็เลยเผาถ่านไม่เป็นใช้
ว้าว
เผาถ่านมันถ่านจะจะไม่มียุ่งยาก
เออใช้ฟืนดีกว่าง่ายกว่าเนาะ
เราเป็นคนไทยขับเข้าอ่ะ
อันนี้คือทางยังไม่ถึงที่พัก โอ้ ว้าว
เย้สวยมากหมอกลงเต็มเลย แต่ฟ้าเป็นใจนะฝนไม่ตกนะ ไม่ร้อนตกเลย
นี่คือหมู่บ้านนะ
นะ
บ้านชาวบ้าน
ขอพ่อ ว้าว
ว้าว
บอกเขาต้องเลี้ยวซ้าย
เลี้ยวซ้าย เดี๋ยวเขาจะได้เตรียมตัวถูกเลี้ยวซ้าย
เลี้ยวซ้าย ลงไหมอะ
เลี้ยวซ้าย
ว้าย
เกเล มาแล้วถึงแล้ว
แต่ว่ากลับบ้านนะกลับบ้านเรานะ
อ๋อกลับบ้านเราเหรอ
กลับบ้านเรานะ
ไม่ใช่กลับบ้านเก่านะ
เอ๊ะไม่ใช่ได้พี่เป็นไรประจำพี่ตอนพูดไง
อีกอีกอีกสองปี
<laughs>
สองปีกว่ากว่าพี่ใหม่จะได้ลง ได้ลงก็สองปี
หวัดดี
สวัสดีค่ะ
มาแล้ว
อันนี้คือเชฟของเรานะอันนี้คือเชฟของเราสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
โอ้สวัสดี
สบายด
เอ้ย
นี
ี
สวัสดีทุกค่นครับ
นี่คือเชฟเชฟมือทอง
ทำทุกอย่างที่นี่เป็นทุกอย่างที่นี่เลย
อ๋อเป็นทุกอย่างของที่นี่ ที่ไหนล่ะ
เราขึ้นหลังใหญ่เราอยู่บ้านเราเป็นหลังใหญ่
ร้องเพลงด้วย
เสียงนี่ฮาเกินไปนะ
แสดงว่า
ฮาแก
นี่ที่พักของเราคืนนี้นะคะ
สองหลังหลังนู้นกับหลังนี้
หลังนู้นกับหลังนี้เก
ทำไมคนนู้นเขาเดินมา
เล
นี่ถึงแล
จากรวมจากบ้านหลัง้
ฮิ
ว
นู้นด้วย
เชฟ
เชฟพี่โนครับผม
เชฟเชฟพี่นุใช่ไหม
ยินดีที่รู้จักนะครับถือบ้านแล้วครับผม
ทำกับข้าวอร่อยมา
เอฟซี
ครับ
พี่นุน่ะมาตามของพี่ด้วยนะ
ก ทำกับข้าวอร่อยมาก
ครับ ครับผมขอบคุณครับ <laughs> ขึ้นบ้านก่อนแล้วเดี๋ยวมีอะไรจะด้วยมาสวัสดีครับ
ขึ้นบ้านขึ้นบ้าน
ถึงแล้วค่ะเกเลฮิ นี่ บรรยากาศดีมาก เราอยู่สองหลังนี้ค่ะหลังเล็กนี่แล้วก็หลังใหญ่นี่ หลังใหญ่
ตอนแรกทำงาน ต้องดีสบาย
บ้านนู้นก็ไม่มีให้อยู่ บ้านนี้ก็ไม่มีให้อยู่ ไม่เป็นไรค่ะ
ไม่เป็นไรผมนอนตรงนี้ผมนอนนอนผมมาตรงนี้
หนูมีถุงนอน
บรรยากาศเรามาอาบน้ำกันนะคะทุกคนเอ้ามีสามมีอีกสองหลังอยู่ข้างล่างนะ น้ำไหลแรงอ่ะ
น้ำไหลแรงใช่ปะ
เออน้ำไหลแรงอ่ะเล่นได้ไหม ว้ายน้ำไหลแรง แต่ก็ใสอยู่นะ
ได้อ่ะ
ได้ไหมเล่นอยู่ตรงนี้นะ
ไม่แรง
แรงไหมเราก็อยู่ตรงนี้
เออถ้ามันลงไปแถวๆนั้นน่ะยังพอว่าเนาะเออมันตื้นน่ะ
นะคะ มันตื้นมันตื้นเราก็ไปทางนี้ไหม นี่ไงตรงนั้นไงมีมีทางลงไปไหมมีทางลงไป
ใช่ตรงนั้นมันตื้น เออตรงนั้นมันตื้นมากได้
ว้าว โอ้ยน้ำแรงมากโอเค ไปได้ไหม โอเค เราไปทางโน้น ลงมาเล่นน้ำกันค่ะ มาอาบน้ำกัน ดูน้ำ น้ำไหลแรงมาก เรามาอาบน้ำตอนเย็นนะ น้ำเย็นมาก เล่นน้ำท่ามกลางสายฝน ไปไหนไม่ได้ต้องอยู่กับที่เพราะน้ำมันแรงมาก ต้องอยู่กับที่ ขยับไม่ได้ กับน้ำทั้งวัน สนุกมาก สนุกมาก ริมน้ำนี่ก็จะได้บรรยากาศเสียงน้ำนะ
ใช่ใช่
แต่เราต้องขึ้นแล้วนะ สวัสดี Good morning ค่ะทุกคน มื้อนี้เรามาอยู่หม่องนี้นะ พาเบิง เกเลฮิ กลับบ้านเรากลับบ้านเฮานะคะ เกเลฮิ นี่คือบรรยากาศ โอ้เธอมาเบียดฉันทำไมเนี่ยหมามา นั่นด้วย นี่ดูดูเอาจะไปไหน นี่ค่ะ นี่คือบรรยากาศ ตอนเช้าเช้า เราจะพักอยู่ตรงโน้นค่ะ ข้างบนนั่น สองหลัง เราพักอยู่บนโน้น ตรงนี้จะมีที่พักอยู่สี่หลัง หลังใหญ่หลังนึง แล้วก็หลังกลางอีกหลังนึง แล้วก็จะมีหลังเล็กอีกสองหลังอยู่ติดลำธาร ตรงนั้นนะ บรรยากาศดีดีเด้อ บรรยากาศดีมาก ฝนก็ตกทั้งคืน ตกหนักบ้าง เบาบ้าง วานนี้มาถึงตอนบ่ายๆ ตอนเกือบค่ำแล้วล่ะ แล่นไปอาบน้ำอยู่ในลำธาร อยู่ด้านนี้จะเป็นลำธารนะ ไหลน้ำ น้ำจะไหลลงมาจากเขาเหรอ ไหลลงมาแบบนั้น น้ำไหลแห้งอยู่ บรรยากาศดีๆ